แล้ว นี่อาจารย์สอนได้ นี่อาจารย์กร อยู่สวนดุสิต
สอนอะไรคะ น่าจะมาสอนเด็ก
มีคอมพังๆบ้างไหม เขาสามารถทำให้พังไหมมองแล้วอีก
ทำให้มันดีขึ้น
ไอ้ซ่อมซ่อมไม่ได้หรอก
อ่ะโอเค
เราไปนั่ง
เขาจะรีบไป
ข้างในนี่
ไม่รีบไม่รีบ
ฮะ เรา
เรา
ก็เตรียมเพลงไว้ที่ฟัง20 กว่าเพลง
ถามอีก
เมื่อกี้เขาซ้อมเพลงผู้อาวุโสไว้ แต่ไม่ร้องหรอก
ต้องกดค้าง
จะร้องพรุ่งนี้
อันนี้เหรอ
ค้าง
มีเด็กเท่าไหร่พวกหนู ไม่28บวก
มันหายไป
แล้วกดยังไงมั้งไม่รู้ว่า
เดี๋ยวก่อนนะ
ลองนี่อ่ะเพราะว่ามันสามารถกดถ่ายได้
เอาใครยังไม่ได้อยู่
ตอนบันทึก ระหว่างบันทึก
น้องตา
เดี๋ยวแป๊บนึง
วันนี้พวกน้านะคะเขาเอาของมาฝาก
ไม่หรือว่ามันบันทึกเป็นแบบ
ใครอยากจะขอบ
ช็อตๆไปเลยเนาะ
ขอบคุณอยากจะอวยพรอวยพรเลยนะคะ
อ๋อ
มันบันทึกได้ครั้งหนึ่ง เปิดแฟลช เปิดแฟลช ของเรา
รถทำไมใกล้
เดี๋ยวส่งให้
ตาหนูเดินนักเลงมากนะ
เด็กคนนี้น่าสงสาร เมื่อก่อนก็เฉยๆนะแต่พอมีลูกเองแล้วมัน เห็นพวกข่าวพวกอะไรเงี้ยที่แบบ ทำเด็กทำอะไรแม่ง
เอาวนวนไปวนมาหลายรอบแล้ว ให้เด็กๆเขาจะร้องเพลงขอบคุณนะคะเป็นกำลังใจให้กับ พี่ๆทุกคนที่อยู่ที่นี่นะเอาเด็กๆพร้อมหรือยังที่ก็ยังเห็นพวกหนูคุยกันแข่งกัน พร้อมยัง คนกำลังใกล้ตาย เอาแบบมีชีวิตชีวาหน่อย1 2 3เอาใหม่
ไอคีไหมลูกไอคีไหม
เอาทีไหม
ไอคีไหม จะได้ถ่ายรูปเยอะๆกันลูกฮะ เอาอีกโอ้ย
หรือว่าจะถ่ายเป็นภาพนิ่งก่อนก็ได้
เอาพอแล้ว
และคอยห่วงใย ในยามที่ชีวิตมันต้องร้องไห้ ขอเพียงมีใคร ปลอบใจ สักคน วันที่โลกร้างความหวังไม่ว่า มันขาดมันหาย ใครจะช่วยเติม เพิ่มพลังใจ ให้ฉันได้เริ่มต่อสู้อีกครั้งบนหนทางไกล กำลังใจ จากให้น้อง ขอเป็นทาง ให้ฝันให้ไฟ ให้ชีวิตได้มีแรงใจ ให้ดวงใจ ลุกขึ้นโชนความหวัง กำลังใจ จากให้น้อง ขอเป็นทาง ให้ฉันได้ไหม ดังหยาดฝน บนฟ้าฟ้าไกล ที่หยาดริน สู่พื้นดินแห้งผาก
เรียบร้อยจบ
ไอ้ตรงนี้เล่นยากเหมือนกันนะ ไอ้ตรงปรับไอ้เนี้ยปรับซูมปรับอะไรแล้วว่าน่าจะอยู่ตรงเนี้ย
นี่
นี่ไงซูมเนี่ยเราหมายถึงว่ามันไม่เราไม่ค่อยถนัดอะ
เดี๋ยวซิสเตอร์จะ
เอาเหรอเนี่ยอยู่บ้านแล้วอยู่บ้านเราชอบแล้ว
ปัจจุบันนี้เด็กๆในการที่จะมีชีวิตยืนยาวอันดับแรกก็ต้องเป็นเรื่องของสุขภาพนะ
แล้วถ่ายไม่ทัน
ได้เลยคือต้องตรงเวลา
เราก็ยัง
ทุกวัน แล้วก็แต่ละคนกินยาไม่เหมือนกัน อันนี้ก็ต้อง
อันนี้มันบันทึกลง
แล้วก็เรื่องที่มันเสริมสร้าง
เป็นการ์ดก่อนนะหรือว่าเป็น
อาหารการกินการออกกำลังกาย แล้วก็ที่สำคัญในเรื่องของชีวิตความเป็นอยู่เขาคือเรื่องการศึกษา เด็กทุกคนที่นี่เรียนหนังสือหมด เริ่มแรกเราจะให้เด็กๆเรียนที่ศูนย์การเรียนข้างหน้า ปัจจุบันศูนย์การเรียนก็ปิดลงแล้วไม่มีเด็กๆที่เรียนที่นี่ก็ไปเรียนในพื้นที่หมดเลยเพราะช่วงแรกๆที่เหตุให้เขาเรียนในศูนย์ก็คือเรื่องสุขภาพด้วยไม่แข็งแรงแล้วก็ในสังคมเองก็ยังรับเขาไม่ได้นะเวลาที่ไปโรงเรียนก็จะมีปัญหาเรื่องของผู้ปกครองว่ากลัวว่าเดี๋ยวลูกเขาจะติดนู่นติดนี่อะไรเงี้ยแต่ว่า 4-5 ปีหลังนี้โรงเรียนก็ช่วยเราแล้วก็สังคมก็ยอมรับมากขึ้น เด็กๆก็เลยมีโอกาสที่จะเรียนหนังสือข้างนอกแบบคนปกติทั่วไป แล้วเขาก็เรียนประมาณ 7 โรงเรียนด้วยกันนะคะ เนี่ยเราก็จะกระจายเด็กไป
แบตจะหมดละ
ตามความเหมาะสมของพวกเขา
มีก้อน
เพราะเกิดว่าบางคนจะถามว่าทำไมชัตเตอร์ไม่เอาเด็กไปโรงเรียนเดียวกันเตอร์ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวกลัวเขานึกว่าย้ายศูนย์ ไปถึงแล้วพวกเดียวกันเลยเขาคงจะไม่ก้าวหน้าเท่าไหร่เพราะว่าไม่ได้ลองสร้างสัมพันธ์อะไร เพราะว่าบ้านเดียวกันไปเยอะๆใช่ไหมคะแล้วก็มันเป็นที่สะดุดของหลายๆคน ก็เป็นเหตุที่เราต้องกระจายเด็ก แต่ว่าปัจจุบันเวลาที่เรามองดูแล้วเนี่ยในโรงเรียนเองเขาก็ได้รับการยอมรับจากเพื่อนๆพอสมควร ก็ขึ้นอยู่กับนิสัยของเด็กแต่ละคนด้วย ไม่ทราบว่าทิเตอร์เล่าคร่าวๆอย่างนี้ไม่ทราบว่าจะมีใครอยากจะถามอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับ ที่บ้านเรา
ก็วันนั้นเราไปซื้อเสื้อผ้าเห็น พ่อออยไปกับบีบีมันไปซื้อเสื้อผ้าเอานี่ไปถ่ายเลยอ้าวไม่ถ่ายตลอดเหรอ
กลัวมองไปบวม เล่นตลอดเลย หลังไม่บวมเลย นี่นะ
อยากจะทราบเรื่องอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
จริงๆก็ดูข้อมูลในอินเทอร์เน็ตมาเยอะนะครับ แล้วก็
เวลาหนึ่งแม่ เอาไป พี่การก็มา
25,000 เอ้าก็รวมล้อ พี่อยุธยาไป ไม่คือคันนี้ซื้อมัดป้ายแดงเหลือๆพี่เอาจริงเอาจริงๆแล้วตั้งแต่เนี่ย ตั้งแต่รู้จักกับพี่มาเนี่ย
ไม่รู้จักกับผมเลย
จนลงเยอะเลย
เดี๋ยวดมควัน เดี๋ยวดมควันผมเสร็จปุ๊บ
จะไม่รู้จักก็ไม่ได้แล้ว
เดี๋ยวได้เปลี่ยนโบ
มันไม่ได้แล้วจะไม่รู้จักไม่อยากจะรู้จักมันก็ไม่ได้แล้ว
ไม่ทันแล้ว
ไอ้
ลูกค้าพี่จะมาที่ไหนนะ
บอกไปเจออยู่ตรงไหนข้างในมันจะไปทางไหน
เมื่อคืนลองช็อตกล่องเล่นพี่ เอาโคกหัวมาแตะโคกรถแล้วเปี้ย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  เผื่อมันจะแรงขึ้น เพราะนี่ข้างในเฉือนปั่นปั่นปั่นเรียบร้อยพี่พัดบอกให้ย้ายแอร์ใส่ไอ้เนี่ยมัน
ยาง
ใส่ด้วย 45ก็ผมบอกให้ผมใส่45เพิ่มตังค์
ไม่มีขายอะไรหรอ
ไม่แล้วอันนี้มันร้อนเป็นเออ
เสียงอื้อๆนี่เสียงอะไร
เสียงพัดลมครับ
อ๋อใบพัดเหรอ
พัดลมหน้าเนี่ย มันดัง
มันดังตรงมอเตอร์เหรอ
มอเตอร์มันดังอยู่
อ๋อตัวมอเตอร์
ตัวมันเล็กแล้วใบมันเล็ก มันเลยดัง
อ๋อ
เนี่ยเป็นไงทำ
<laughs>
เปิดแอร์ให้ลูกดิ ยศอยู่ไหนแล้ว เราจะถึงซิลาบีแล้วใช่ไหม
อันนี้ยังไม่พวกนี้ยังไม่ค่อยน่าภูมิใจนำเสนอไปดู